ผมก็ ในฐานะเป็นลูกและก็ลูกศิษย์ ของอาจารย์แม่โดยตลอดมา
ขอบคุณให้เกียรติ
ก็เนื่องในโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้อาจารย์และก็ครอบครัว มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ขอให้ไม่จนไม่เจ็บครับ ขอให้รวยรวยรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยขึ้นเยอะๆครับ
ขอให้คืนไปกับลูกร้อยเท่าพันเท่าเลยเด้อทุกคนรับไปค่ะ
อาจารย์เป็นอาจารย์แม่ของพวกผมเสมอครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มีลูกดีๆอย่างนี้
อันนี้สองสองครับ
ครับ ขอบคุณมาก จ้าขอบคุณมากเลย
สปอนเซอร์
ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไหม
อ่าอ่า
ยัง
อ่า
อาจารย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโรคที่หายก็ให้หายโรคที่เป็นอยู่ขอให้หายครับ
ค่ะขอบคุณมากลูกขอให้ลูกเจริญเจริญโอ้ยลูกขอบคุณมากพอแล้วลูกไม่ต้องถึงขนาดนี้ลูกพอแล้วลูกพอแล้ว
เช็ด
เอาแค่มือพอลูกอืมขอบคุณมากลูก
เก้เก้เปียกเปียก เปียกพื้นเปียกพื้น เดี๋ยวเดี๋ยวให้ด็อกเช็ดไม่เป็นไรเชิญครับเชิญคนต่อไปครับ
ขอบคุณมากลูก แค่นี้ก็พอแล้วล่ะเป็นตัวแทนคนเดียวพอลูกเอาแค่มือพอลูก
ตัวตัวแทนเหรอครับ
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณมากลูก
ทนละ ทำงานไม่ได้
ขอให้เจ้าของงานจะเป็นเจ้าของอีเวนต์ใหญ่ๆเลยนะลูกนะร้อยล้านพันล้าน
กูตึงหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับจะถ่ายรูปหมู่
ค่ะ เฮ้ยเขาเป็น organizer ทำได้ลูกทำได้เดี๋ยวเรา
ฮะ น้ำมันบู แสนสองพร้อมครับ
เอาชื่อทีมงานไว้แล้วเราก็
เช่า
จัดเอง
หน้างานไงช่วงนี้รถหายาก เดี๋ยว เดี๋ยวกูโทรหาแล้วก็ได้
อ่ะ อ้วน
มึงอย่าเถียงกันดิ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ ขอให้ลูกหน้าขาวขึ้นขาวขึ้นนะลูกนะ ไม่หน้ามืดหน้ามัวอย่างนี้ ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวย
หน้ามืดก็ติดต่อนวด เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ อืมมัน
ไอ้เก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 ้
ไปไหนอะ
กูเจถอดรองเท้า
บอกว่าหมอนวดให้ไป เขาบอกหมอนวดไปเลย
ลูกหล่อมาก
เก้มาถ่าย
เราจะบอกให้นะ อาชีพนี้มันจะอยู่ไม่นาน เท่าที่ความหล่อเรายังอยู่เพราะฉะนั้นลูกต้องหาอะไรที่รองรับ
กองมากครับ เออ
แต่น้ำมันฟังอะไรแต่น้ำ
ถ่ายยาว
ขอให้เจริญเจริญมั่นคงเหมือนรถแมคโครที่ท่านมีอยู่นะ
ไม่พูดอะไรเลย ทำไมต้องเหยียบวะ เฮ้ยเนี่ย รูปหางไม่มีหาง
ขอบคุณมากอีขอบคุณมากลูก
ไม่แข่งวะ
ครับขอให้ลูก
ฝนตก
เจริญเจริญความสำเร็จนะ ฝากกราบคุณพ่อคุณแม่เราด้วย
ผมมากไม่ได้เดี๋ยวเงินหมด ด็อกมึงถอดเสื้อเช็ดพื้นบ้านอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดเล่น
ทะลึ่งทะลึ่ง
บอกให้ถอดเสื้อถ้าถ้าไม่ทักนี่มันเอาจริง
เจริญเจริญเป็นนายแบงค์เงินนะลูกนะบ้านอยู่ที่นู่นเหรอลูก
อย่างเงี้ยพึ่งจะต่อยหัวเลย
เออให้กลับมา
ทำอย่างนี้แหละพึ่งถึงต่อยหน้ามัน
ต้องเอาเสื้อสีดำๆจนไม่ดำ
บวมเลย
สีเขียวแต่
เฮ้ยจมูกโด่งขึ้น
โด่งเลยอาจารย์บวมเลย
ปวดไหม
ความเจ็บคอยหายไป ความโด่งขอให้คงอยู่คงอยู่เดิม
คอยโด่งอย่างนี้เลย
เดินไปอย่างนี้เลย กระโดดนะ
ปวดไหมล่ะ กินยาแก้ปวดไหม
มันได้นะครับ มันด้านทั้งหน้า
หน้าได้เลย
อาจารย์และครอบครัวจะมีสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ลูกเจริญเจริญเช่นเดียวกันฝากกลับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ระลึกถึงครูหมวดภาษาอังกฤษที่น่ารักที่สุดเลย
เต้ตัวรถนี่ใครวะ คนไหนป่ะ
ขอให้อาจารย์และครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงอยู่
คนนี้ให้กูดูรูปอ่ะ
ไอ้แว่นนะนะใช่ไหมไม่ใช่
กับพวกผมไปนานๆลูกหลานครับ
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ถามว่าใช่ไม่ใช่
ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ
ไม่ใช่เดี๋ยวเผาแน่
ก็ขอให้ได้พึ่งนะทำไมออกลูกมามันปั๊มได้เหมือนพ่อแท้
ไอ้แว่นก็ได้แว่นเนี่ยคนละคน
เลิกแล้ว
เหมือนกันเปี้ยเลย
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
หมดแล้ว
กลับยัง
ไป
อารมณ์ดี
คนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปรวมสักรูปหนึ่ง
ถ่ายรูปจ่าเหรอ
ถ่ายรูปหมด
งู
ขอให้ลูกมีความสุขเช่นเดียวกันประสบความสำเร็จใน
ครับ
ถ่ายรูปหมดเหรอครับ
ชีวิตและครอบครัวนะลูกนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่าย